ไปเลย ผ้าเด้อยู่ใส่ละผ้านะ
ให้พูด
<laughs>
อ่า
ฟืนตัวนี้ได้ให้แบกเงือบ่ อ้าวทั้งฟืนทั้ง น้องใจ ปินมาพี่แน่หันมาพี่แน่ สบายดี เอฟซี
สบายดี
สไปทางไหนนอ
เอาพื้น
เอาปิดหลังไปละ ทักทายพอจะสามวิ มื้อเช้านี่ไปฟันฟืนไว้อยู่นี่อยู่ป่าบ่ ป่าตัวทางไปเอาฟืน
ไปผู้เดียว พยานคนแน่
ไปทางใดนี่
แล้วว่าคุณจับเลย
<laughs>
พยานแห้ง พากันไป
ย่างขึ้นเขาไปเอาฟืน
เอาคือข้าวผ้าคอย
ไกลบ่
ใช่ หนึ่งก็บ่ไป
มาจะเขามาตำหลัง แล้วเขาก็ย่างมาตำหลัง ก็เบื่อเจ้า หรือว่าบ่มาบ่ ไป มามาฟันผู้เดียวบ่นี่ มาผู้เดียวมาฟืนนี่ โอ้ขึ้นมาไกลเนาะ ไปเบิ่งบอลเพิ่นเอาฟืน
เข้าไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง
หา
พื้นเข้า
ได้ฟืนแล้ว
พื้นก็ไม่
ป่า นี่ป่านี่ป่า นั่นนั่นนี่นะ ป่าสงวน โอ้ข้าวหมุนป่าตัวนี้ เซฟพื้นเจ้าหาไว้บนเสานี่ โอ้ยางสนิก็หอบแล้ว อืมมาหาเก็บไอ้ ไม้ตายฟืนตายนะ
ตัวนี้ก็ตายบ่เห็น เจ้าตัวนี้ก็ตายบ่เห็นเลยค่ะ
ฮะ
ตัวนี้ก็ตายบ่เห็น
<laughs> เราหานะมันนี่ โอ้มื้อเช้านี่หาแถวนี้
ดิ
ไปไป มาหาผู้เดียวบ่อยู่ป่านี่
เอาผู้เดียว
บ่ย่าน บ่ย่านคนบ่
ย่านตาม
ย่านคือกันเนาะ แต่จำเป็น
หลีกแม่
โอ้ยมันยังดิบอยู่หรอวะ ไม่ตายแม่น ไม่ตายยืน ฟืนนี่ก็ อีพีนี้น้องใจเพิ่น มาหาฟืนมาดัง ไฟนึ่งข้าวทำกับข้าวเพิ่นว่าเฮ็ดอันกิน ปกติแล้วไผเป็นคนไปหาฟืนแต่เถื่อ น้องใจเอง ป่าหลังเฮือนเพิ่นเลยท่านผู้ชมหลัง หลังเฮือนน้องใจเอง พอมันมันออกมาแล้วมันคือเปรียวแต่บ่ได้ไกลปานใดดอก มันยังได้ยินเสียงรถจักรอยู่ ถือถือโทรศัพท์มานำมีสัญญาณเน็ตอยู่บ่ <laughs> หญิงสาวชาวดอย เป็นหมด ทำกับข้าวหาฟืน ปลูกข้าวให้ ครบเครื่องนะน้องใจนะ
ไปเมื่อ
เมื่อวะ
นี่จอยจับนี่
ฮะอาจจะผ่าบ่ บ่ได้เฮ็ดมัดบ่ โคมเลยเฮ็ดมัดบ่เราไปเก็บไปโฮมมา แล้วก็เอามากองกันแล้วก็มัดแบกเนื้อบัด โย ดึกไม่มาเดี๋ยวจังบอกว่าตีนเลย เส้นหน้าแข้งอ้ายเนี่ยก็แล้วแล้วไปถ่ายคลิปบ่ได้แล้ว ก็เอากกมาพี่แหละกกไปหากก น้องวาดที่แม่ตาบอดนั่นก็ ไปเอาผัวแล้วท่านผู้ชมเนาะ ไปอยู่กับผัวแล้วโตนไปอยู่กับผัว <laughs> ได้มาปรึกษาน้องใจอยู่บ่ เราได้ถามเจ้าบ่
ทำยัง
น้องวาดนะได้ถามเจ้าบ่ว่าค่อยสิไปเอาอยู่น้ำผัวได้ไหมจะเราเราได้ถามเจ้าบ่ น้องวาดที่แม่ตาบอดบ่แม่นน้องวาดอ่า ที่อยู่บ้านบ่จอยได้ท่านผู้ชม คนละวาดกันนะ เขากองแบบนี้แหละแล้วก็มัดเอาเชือกมัด วิธีของคน ชนบทอ๋อ แบบนี้แหละ เด็กน้อยในเมืองสมมุตินี่บ่ฮู้จักแล้วไปหาฟืนมาแล้วมัดแบบนี้ เอาเครือแล้วมามัด
มา กอดมอน
ไปหา เครือบ่มีบ่เครือไม้เครือดิบ โอ้เพิ่นเราตอกเอาบัดนี้ฮะ หาเครือบ่ได้เราก็เราตอกเอาได้ท่านผู้ชม ฉลาดนะน้องใจ แนมกล้องแน่แนมกล้องแน่ นะสวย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  โอเค <laughs> แล้วก็ให้เอ็ก เก๊กถ่ายหมู่แอปอันหมู่แคปจอไว้เด้อ เฮ็ดหยังน่ะตัดไม้เฮ็ดหยังน่ะ
เป็นมัด
เฮ็ดตอก นั่นแหละอ้ายว่าอย่าอย่าพาวเรื่อง อ่ามีฟงมีแฟนเรื่องอยากแต่งงานน่ะ เจ้าเอาผัวไปทุกข์เลยน้องใจเลย
ทุกเลย
อันนี้อยู่นำพ่อแม่ยังสบายอยู่ ไปอยู่นำเขาแล้วโอ้ย ไปอองก็พาขึ้นภูพุ่นละทางให้ คันเอาคนอยู่ในเมืองเออไอ้ ทางทางบ้านอ้ายเพิ่นก็อยากอันนั้นเห็นดีนำอยู่ เขาค้าเขาขายเขารับจ้างเขามี อ่าวิธีหาเงินเขา แต่ว่าจังไดก็อดเอา ให้ฮอดสิบแปดหรือยี่สิบปีก่อน บ่สายดอกบ่สายเกินไปดอกการสร้างครอบครัวมื้อใดก็ได้นะ เจ้าเบิ่งตัวอย่างหมู่เจ้าไว้โลดบัดเฮาฮอดสิบแปดปียี่สิบปีเฮาแฮ่งงามขึ้นเฮาแฮ่งเต็มสาวแฮ่งงามขึ้นเฮาแฮ่งอ่าเคิ้นว่าสวยหรูดูแพงพุ่นน่ะเดี๋ยวนี้โอ้ยยังน้อยๆอยู่อดเอาล่ะเอ้ยไปลิ้นไปนะก็ไปหาหมู่หาคู่ไปโลดบ่ได้ห้ามดอกเรื่องส่วนตัวก็ไป
ไปเลยปะ
เอาก็ไปลิ้น
ไปนำคืน
<laughs> ไปลิ้นธรรมดานี่แหละบ่แม่นอ่าสังคม
ตอนแรกเนี่ยไปเลย
<laughs> อาจอยว่าไปแล้วไปเลยบ่ไปลิ้นน้ำหมู่น้ำคู่ก็ไปไปหาหมู่หาคู่
ไปหาแฟน <laughs> ไปหาหมู
ไผบ่มีหมู่นะไผก็อยากมีหมู่หั่นล่ะแต่ไปกินเหล้าเมาสุราเนี่ยเอออ้ายบ่สนับสนุนหรือไปเที่ยวในเมืองหลายก็บ่อยากให้ไปเดี๋ยวไปติด
ติดยัง
ติดสังคมติดสังคมว่าซุมื้อนี้ในเมืองโอ้ยมีแต่แนวบ่ดีทั้งหมดคันเว้าได้นะคือในนั้นแหละจักตอกเราตอกนั่นโอ้หูเราตอกอีกเนาะหายากเด้อคนณปัจจุบันสมัยซุมื้อนี้ส่ำนี้รู้จักเราตอกเป็นนี่อ้ายยังเราตอกบ่เป็นนะ
อะไรวะ
อ่าบ่ได้เป็นนะบ่ได้เคย
<laughs>
<laughs> มีแต่ไปหาเครือแล้วมามัดเอาเนี่ย
โอ้
มื้อนี้ก็หนาวเลยเนาะสามบ่ายสามโมงนี่มืดเลยท่านผู้ชมอะลมอยู่ลาวหนาวเลยอยู่เมืองไทยบ่จักเป็นอากาศเป็นเมืองลาวนี่หนาวเด้อโดยเฉพาะบ้านบ่จอยนี่อืมเบิ่งเราเฮ็ดนะมันสิขาดบ่ แม่นแม่นไปหาเครือมันสิได้ไวกว่านี้บ่
ฮะ
คือว่าเครือได้บ่มีบ่เครือเด้อเครือมามัดเลยนะ
ก็มีแต่เขาเห็น
<laughs>
ยังบ่มีน่ะยังบ่มี
มื้ออื่นไปใส่อีกมื้อนะ
ไปลกมัน
ไปลกมัน เอาแห้งเขาบ่ บ่ได้เฮ็ดงานหนักมาดนแล้วได้เพิ่นก็ ซื้อกินมาฝากแล้วให้เพิ่นนั่น อ่าแบ่งไว้ให้แม่พ่อแม่เพิ่นมาแต่ลกมันพอได้กิน อาหารแซ่บๆดีๆนะพอมีแฮง กับอ่าหมักโมหัน
ไปชิน
หืม
ฮะ ก็บอกคอย
ก็เว้าผู้เดียวเนาะ
คนบ้า
<laughs>
โกย
ยุงยุงบ่ บ่มีนะยุงนะ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งน้องใจเพิ่นหาฟืน การหาฟืนของคนในชนบทเนาะ เพื่อสิได้ฟืนเพื่อสิได้อ่า ฟืนนึ่งข้าวเนาะบ่ได้ดังเตาบ่ได้ดังเตาแก๊สเด้ บ่ได้ดังถ่านก็แบบนี้แหละ
อืม
มันคอต่อมันได้มันขาด
พอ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  มือมือ
ลมเสียแล้ว
อ้าวใช่
ไปเลย ผ้าเด้อยู่ใส่ละผ้านะ
ให้พูด
<laughs>
อ้า
ฟืนตัวนี้ได้ให้แบกเงือบ่ อ้าวทั้งฟืนทั้งผ้าบาดนี้ น้องใจไปเลย บ่าวจ่อยก็แบกฟืนต้นหนึ่งกับ ผ้าเล่มหนึ่ง โอ้ย ตามกล่องเขาเลย บ่ได้ใกล้เลยท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆ ทางบ่าวจ่อยนี่ก็ บ่ได้หลายดอกคือซอยเพิ่น <laughs> ย่างลงค่อยเนาะ <laughs> นั่นถึกมือเจ็บบ่ เลือดแตก ถึกบาด ถึก ไปล้างแผล เดี๋ยวออกได้
ไอ้แซ่บ
มากันยัง เอาให้หมูเบิ่งแล้วก็ไปกิน เป็นไง สมลึก
ชมเอ้ย
มากยัง มากยังเกิน <laughs>
กากินดอก มักเบลลี่
ผล ผลไม้ยังดีนี่นะ
จะกินได้
สมบ่
ชมโพด
มีใบมันท่านผู้ชม มันเห็นกกของบูดอก มันจะว่ามันสมเรา ไปหาฟืนนั่นแล้วก็สิ หนึ่งเข่าอีกแล้วบัดนี้ท่านผู้ชม ได้น้องใจอยู่นี่ แม่นี่มีแห้งร้ายขนาดแม่นี่ อุ่นใจ
คือเขาไปให้ได้นอ
โอ้ยน้องน้องก็ยังน้อย
มือกอด
ผู้ใด
คน กล้วย เอื้อไปใส่
นั่งฟิงไฟอยู่พุ่นเด้
มีหยังจริงจัง
เมื่อยบ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งข้าวนึ่งน้ำนี่
ไปทางไฮมือ
ไปทางไห้เมื่อยกว่า เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งข้าวนึ่งน้ำบ่เมื่อยเนาะ ทางไห้แล้วเมื่อยกว่าเพิ่นว่า แน่นอนแล้วทางไห้น่ะอู้ใส่งานหนักขนาด
เจ็บหมด
แน่นอนเจ็บหมดคอแขนกำลังคอกำลังแขนนะ โอ้ยอาจไปฟันไม้เล็กน้อยน้อยเดียวอ้ายก็ฮู้ฮู้แล้วนะ
มันเคยพันปะ
โอ้ยไปฟันมันน่ะเด้ฟันลำมันน่ะเด้อ้ายก็
อืม
<laughs> ตัดกกมันน่ะนะ อ้ายก็ปวดหมดแขนเจ็บคอแขนโอ้ คิดในใจคันไปทางไห้คือ คือเขาน้องใจนี่สิบ่ แขนลอยแขนนั้นมันต้องบ่จัก
คิวเนี่ย
เขาจอดนั่นเด้ตู้เสื่อมตู้เสื่อม ซุมพรเจ้าเฮ็ดเวียกนะ ครบเครื่องเนาะน้องใจเฮ็ดเป็นหมดทุกอย่าง จากวาสนาผู้ใดเนาะน้องใจเนาะ อยู่สดสดโดนๆเนาะผู้ใดที่เหมาะสมเฮาหมดแหล้วเข้ามาในชีวิต คนที่ดีที่สุดแหละมันจึงเข้ามานะมันมาในมือที่พร้อมที่สุด
คนดีที่สุดบอกมาในชีวิตคอย
เออ เฮาฟ้าวเอาจักคนแบบใด
ไม่มีคนที่ชอบ
<laughs>
มีทีลายหมด ตอนนี้อยาก พาเอื้อยกับอ้ายอยากไปหาน้องมิมนะ อยากไปเจอเขาอยากกินข้าวนำลาว
แดดออกก่อนอย่าไปหาน้องมิมแดดออกก่อน มื้อใดมีแดดคักๆเฮาจังไป เดี๋ยวอ้ายพาไปดอก
ก็เห็นในคลิปโอ้ เขาอยากเอออยากไปแท้ไปเห็นแล้วไปซื้อไปซื้อหยัง
น้องมิม
กูฮู้จักเลยซื้อ <laughs> เราไปซื้อหยัง เราไปซื้อเลยชาวซินเลยใส่ซื้อแบบนี้นะ
อ่าเราไปเราไปเราเขาไปวัดเราไปวัด
อ๋อไปวัดอยู่พุ่นบ่
อ่าวัดอยู่อยู่เมืองนองเด้ก็มีวัดคือกัน
คิดเวลาไปดอง
บ่บางเทื่อก็เราแต่งตัวเขาคลิปมาไม่ เรามักนุ่งสิ้นมื้อนั้น
สิแบบนี่เลย
อ่าสิ้นเผามังกร
ในนี่เลยอยู่เนาะ เขามักอยู่ในนี้
เรามักนุ่งสิ้นเด้อ้ายบอกแต่งตัวงามๆเด้อแหละ เราไปแต่งเองรถ ว่าเราอันนั้นอ้ายบอกแต่งตัวงามๆเราแต่งรถ
แต่งโลด อยากไปหาลาว
อ่าอยากไปหาน้องมิมเนาะ มื้อใดแดดออกก่อนอ้ายจะเข้ามาหับซุมเจ้าจะเข้าไปช่วงนี้รถอันนั้นรถอ่ามักปิ่นเห็นว่ารถกัง รถเขาเฮ็ดมา กังหันไฟฟ้านะท่านผู้ชมเขาแก่เขาแก่ขึ้นเมืองนองแหละคันเฮาไปพ้อรถนั่นแหละ ถือว่าการเดินทางของเฮานี่ โอ้เพื่อชีวิตหันเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง หรือสามชั่วโมง เนาะช่วงนี้อยู่ทางบ้านน้องมิมเพิ่นเขา
ใกล้บ่
บ้านน้องมิมน่ะไกลอยู่แล้วเฮาไปบ่ฮอดดอก รถเฮาไปบ่ฮอดอีกมีแต่เฮาไปหาอยู่ อยู่แก่งอลองนี้นัดกันมามาหากันอยู่นี่
กว่าแกงลอกเลยบ่
อืม
บ่ต้องมิ่งนะ กว่าไอ้แกงลอกอีก
กว่าอีกไปพุ่น เป็นชั่วโมงพุ่นขับรถจักรขับรถใหญ่แห่งดน อ่าบ้านน้องมิมไกล ไกล บ้านน้องมิม
แล้วออกในเมืองออกในบ้านดงล่ะ
ออกมาพี่ออกมา มาเมืองพี่มาแก่งอลองพี่ เวลานัดเราเรามาหาบ้านน้าสาวเราเราเรามา อ้ายก็เอาเงินค่าน้ำมันรถให้เรา บัดเราเมื่อ มื้อนั้นรถเราตีนซอดก็ อ้ายก็เอาเงินให้เปลี่ยนใส่ แปลงรถแล้วก็เอาเงินค่าเสียเวลาเราพร้อม เอา มื้อนี้ก็น้องใจเพิ่นไปหาฟืนให้เบิ่งวิธี
เฮ้ย
วิธีของเราเนาะ นางนึ่งข้าวให้แม่และแม่มาแล้วก็ เอาไก่ให้แล้วให้เพิ่นกินมื้อแลงให้
เขาบอกแล้วว่าอยู่พุ่นไกล
อ่าเพิ่นมามามาแต่เวียกเมื่อยๆเด้อ
รอจักหน่อยก่อน
อิ่มแล้วน้องใจมื้อนี้ซะเนาะตอนแลงอิ่มแล้ว
รีบจะกินชม
ฮะ
คะแนนอยู่กงคน
อยากกินส้ม ส้มยังอีก
คะแนน <laughs> อยู่กกมะม่วงพุ่น
<laughs> ผู้ไปจะกินส้มตอนแลง เจ็บท้องยาก เอาละอ้ายสิได้กลับแล้วบัดนี้นะ
มัก โดย
ค่ำเลย พอดีสี่โมงที่จริงก็คันคันแดดร้อนมันบ่ค่ำแต่นี่มันหนาวแล้วมันบ่มีแสงตะเวน ก็สิเมื่อตะเวนแน่เนาะเอามื้อหน้าจังมาเยี่ยมมายามวันอาทิตย์แล้วสิมาตื่มมาอีก เบิ่งวันอาทิตย์ก่อนคันว่างแล้วมาหาเด้อ โอเคท่านผู้ชมพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สบายดี
สบายดีเด้อ
บ๊ายบายเพิ่นนะ สองมือนะ อ่า
<laughs> สิหักเลยเห็นแบบนี้
<laughs> เจ็บมือ ถือกัน ผ่าฟันมือ
อยากกินชมเลยเริ่มอยากชม
เอาไปกินไปกิน